ขยะล้นไม่หยุดครับ แล้วไม่ใช่เฉพาะอยู่บนโลกใบนี้นะครับ แต่ยังลอยว่อนอยู่ในวงโคจรเป็นดาวเทียมที่อยู่นอกอวกาศครับ เยอะแยะขนาดนี้ชนกันเมื่อไหร่นะครับล่วงลงมาสู่โลกใบนี้อย่างแน่นอน แล้วเรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.อย่างไรนั้น ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ การเพิ่มขึ้นของจำนวนดาวเทียมในทศวรรษที่ผ่านมานั้นมีปริมาณมากขึ้น สาเหตุมาจากการแข่งขันในการให้บริการดาวเทียม โดยเฉพาะกลุ่มบริษัทดาวเทียม SpaceX Starlink ของ Mr. Elon Musk ครับ เฉพาะเดือนพฤษภาคมนะฮะที่ผ่านมานั้น SpaceX ได้ส่งดาวเทียม Starlink จำนวนทั้งหมด 172 ดวงครับ โดยการขนส่งสู่อวกาศจำนวนทั้งหมด 3 ครั้งทำให้ปัจจุบันนะครับอีลอน มัสก์หรือ Starlink นั้นมีดาวเทียมมากกว่า 1,600 ดวงที่โคจรอยู่รอบโลกที่ความสูง 550 กิโลเมตรจากพื้นโลก ในขณะที่บริษัท OneWeb จากรัฐบาลสหราชอาณาจักรนะครับได้ปล่อยดาวเทียมไปแล้วจำนวนทั้งหมด 72 ดวงในช่วงต้นปี 64 เช่นกันครับนอกจากนี้นะฮะยังมีบริษัทอย่างคุยเป๋อนะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Amazon กับทาง Lightspeed จากบริษัท Telesat ของแคนาดาที่กำลังวางแผนที่จะเปิดตัวกลุ่มดาวเทียมให้บริการด้านอินเทอร์เน็ตซึ่งก็คาดว่าจะมีจำนวนดาวเทียมจากหลักร้อยรวมไปถึงทั้งหมดเกือบ 3,000 ดวงครับซึ่งนี่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะครับ นี่ยังไม่รวมไปถึงดาวเทียมต่างๆที่ถูกปล่อยไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ดาวเทียมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วยังคงล่องลอยอยู่รอบๆโลกเราในขณะนี้ซึ่งถ้ามันเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆโอกาสที่จะเกิดการชนกันนั้นหายนะครั้งนี้นั้น แทบจะจินตนาการไม่ได้เลยครับ โดยเฉพาะกับดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรระดับสูงครับซึ่งจะมีระดับความสูงอยู่ที่ 35,786 กิโลเมตรจากพื้นโลกหรือที่เขาเรียกกันว่าวงโคจรประจำที่เรียกว่า GEO Geostationary Earth Orbit วงโคจรนี้เป็นแบบเดียวครับที่มีพื้นที่อย่างจำกัดตรงนี้แหละครับคือตรงที่กสทช.นั้นจะต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญในการที่จะขอสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรและรักษาสิทธิที่ได้มานั้นไว้ สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรที่ว่านี้ครับคือสิทธิที่ประเทศหรือจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐที่ได้รับในการที่จะส่งดาวเทียมนั้นขึ้นไปสู่ในวงโคจรในระดับสูงของโลกที่เป็นทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดตามที่ผมได้บอกไปครับ แล้วยังไงล่ะครับ การที่จะได้เอกสารข่ายงานดาวเทียม หรือที่เขาเรียกว่า filing จากทางสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือ ITU นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าต้องประสานไปกับประเทศเจ้าของวงโคจรดาวเทียมข้างเคียง เพื่อให้เขายอมรับครับว่าจะไม่เกิดการรบกวนกันของคลื่นความถี่นั่นเอง ดังนั้นในเมื่อเราได้สิทธิในการเข้าใช้วงโคจร ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องรักษาสิทธินั้นไว้ ตัวอย่างนะครับ อย่างในปัจจุบันนั้น ดาวเทียมไทยคมของไทยก็ได้มีการใช้สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมแล้ว แต่ก็ยังมีข่ายงานดาวเทียมที่ยังไม่มีการใช้งานอยู่อีกถึง 13 ข่ายงานใน 7 วงโคจรครับ ซึ่งข่ายงานที่เหลือนั้นนะฮะประเทศไทยเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องจัดหาดาวเทียมเพื่อเข้าสู่วงโคจรดังกล่าว นั่นก็เพื่อเป็นการรักษาสิทธิที่เราได้มาอย่างยากลำบากเอาไว้นั่นเองครับ เพราะข้อกำหนดของทางสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า ITU กำหนดไว้ว่าไงไหมฮะกำหนดไว้ว่าหากว่าพื้นที่วงโคจร ที่ไม่มีดาวเทียมใดๆปรากฏอยู่หรือโคจรอยู่นั้น สิทธินั้นจะถูกลิบลอนทันที ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยนั้นเสียเปรียบในการพัฒนาประเทศไปสู่อนาคตอย่างแน่นอน นั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราคนไทยต้องรักษาสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมให้เป็นของคนไทยให้ยาวนานที่สุดตลอดไปครับ